ไม
กูลง่จับ
ข้างบ้านเนี่ย
เดี๋ยวกูเปิดเดี๋ยวกูเปิดคลิปด้วยบ้านมึงกูบอกเลย
เลยกูเข้าไปในห้องไม้เลย
ข้างบ้านไหนหาย
เออ
บ้าน กูถามจริงนี่บ้าน ประธานโทษนะคะ นี่เรียกบ้านเหรอคะ
ใช่แล้ว
เอ่อ ด้วยที่ คือ กูถามจริง
ใช่เราเราสมมติเวลาเรานอนเราตื่นมาเราจะเด้งมาอยู่ตรงกลาง เหมือนแบบถูกอัญเชิญ
แต่มึงได้โดนอัญเชิญด้วย
ดึง
Herobrine ไม่ก็แมไม่ก็ Man from the Fog ที่มันเป็นพุงอ้วนๆเหมือนในในเดดบายอ่ะ
เออ
เอ้ยหยงหยงเอ้ยเอ้ย
ฮะ
หยงทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร
ทำไมหยงไม่เดินอ่ะ
ทำอะไร ไม่เดินยังไง ฮะไม่เดินยังไงเอ๊ะ อะ คืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวไอเห็นเขาเป็นยังไง
ทำไมหยงไม่เดิน
ฮะเขาก็เดินปกติ
หยงคานทำไมอ่ะ
อ่ะ เอ่อย้อนวิวัฒนาการสู่สัตว์ร้าย อันเหี้ยมโหด
กำลังว่ายกับว่ายไปกับดิน งงมาก มึงไม่ได้ออกมึงไม่ได้เข้ากูบอกเลยบ้านมึง มีแต่อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เอาเข้า เอาแล้วมันออกจากเตียงเหี้ยนี่ยังไงอ่ะ
ปีนขึ้นไงมันจะมีไอ้บันไดอยู่ข้างๆตรงโต๊ะครับ
อ๋อมีบันไดอยู่
เห็นไม้ทำแล้วกูติดตรงนั้นแหละ
โอ้โอ้โอ้ กูเฮ็ดเองกูเจ็บเองเหมือนกันเนี่ย ไปละ รอมันโต ไม่ได้เข้าบ้านแน่ไม้ ชอบใช่ไหมหลอนๆกูจัดให้ มึง มึงให้ดูโคตรอยู่โคตรแคบอ่ะ
ถึงบ้านแล้ว
ทำไมอะ มึงบอกน้องอยู่แค่ข้อข้อข้อแค่แล้วมึงดูผู้ช่วยกูดิ
โอ้
ผู้ช่วยทำอาหารกู
โอ้โห จิ
เอาไม่ต้องห่วงมือกูเปิดเพลงให้มันฟังนะ
มึง กูไม่เห็นได้ยินเลย เอาเพลงที่เขาตึงๆเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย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 พึ่ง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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ และตอนนี้มันน่าจะอยู่หน้าบ้าน
เสียงอะไรอ่ะ
ยังไงเหรอ
หายไปแล้วเมื่อกี้เสียงอะไรได้ยินปะ
เออเสียงอะไรอ่ะ
มันเป็นแบบดึงดึงดึงเข้ามา เสียง feel แบบว่าเรือสำราญอ่ะ
สวัสดีครับ
เรือสำราญ
อย่าบอกนะเสียงปีกผึ้งไงเฮียบินไปแฮลิคอปเตอร์เลยอะ
ว่าเสียงปีกผึ้งโอ้โหผึ้งเป็นล้านเลยอยู่ข้างนอกอ่ะ
ใช่
เออมันคือผึ้ง
ไม่ใช่หรอโอ้ยมึงไปเอา
เออคือผึ้งเสียงผึ้ง
โอ้โห
โยมไปเอาผึ้งมาเหรอ
ไม่ตอนหยงมาไม่มีผึ้งตอนแรกหยงมาไม่มีผึ้ง
มันมีผึ้งตัวเล็กกับผึ้งตัวใหญ่แบบใหญ่มากออกไปดูดิ
โอ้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 
แล้ว แล้วหยงเข้าบ้านมาแล้วอ่ะแล้วหยงกำลังจะออกไปอีกรอบอ่ะ
โอ้
ผึ้งมันบินมาจากไหนไม่รู้
Herobrine
เหมือนมัน
โอ้แบบ
spawn เว้ย
ใช่เหรอผึ้งตัวใหญ่แบบตัวใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ดีนะมัน spawn นอกบ้านไม่ spawn ในบ้านไม่ไงตอนที่เสียงนี้มา Herobrine ยืนอยู่นี่แล้วก้มมอง
อ๊ะ
อ้าวเข้ามองเถอะ
เอา
เฮ้ยกูยังไม่ได้ใช้เวลเลยนะใจเย็น <laughs> ฝนตกฝนตก
ฝนตก
ว่าเราต้อง destroy มัน
โอ้ยเดี๋ยวเร็วๆตัวเบลอเลย